ติทิจิตตังอหิริกาจิตตังอโนตปะจิตตังสัพพะปาปังอันว่าบาปสัพพะเวรังอันว่าเวรตั้งหลายสัพพะกัมมังอันว่ากรรมตั้งหลายสัพพะโทสังอันว่าโทสัพพะโลกาอันว่าพยาธิโลกาตั้งหลายสัพพะพยานว่าเพพยา สัพพะอันตรายานอันตรายตั้งหลายวินาสันตุจุวินาศกาภายไปเส อย่าได้เสียสาลอเตอสตาสุธีภวันตุโนขอความสุขสัสดีจงจะมีแก่ผู้ข้า สัพพตาในกาลทุเมเตสีวาริจามหาเทโลเทวนลาภูจิโต โพมหาลาพังภวันตุเมขอโจลาปลาภาษาการนั้นใหญ่จงบังเกิด แก่ผู้ข้าทั้งหลายได้กำจูศาสนาพระพุทธเจ้าตลอดเข้าสู่พระนิพพานเดเตออกาสา
โอกาสาโอกาสากายกรรมวจีกรรมมโนกรรมสามสามตุสาโลเคิงเมือกลำลางเมาสางเมาเสดอาเปียน เสนานอาโจปุนตวเปปะอากุโสเอาหายามในตามที่ภรายตนาตารายตนาสังขายตนากาติยตนา
แก้วแม่
สามเปิงเสนานขามายามโกวังโหกมต่อปุส กันต่อโคกันวันไหว หายไหลทนถึงปัทมา
ตุติยาตติยา
ปอกหนึ่งสองปอกสามเผ่าโคกข่าวโยกมือคือต่างตันขวางสีเสวนเตนะโมย้อนกันก็ไว้ที่ข้า นางกา
ตังดี
ตีนายหายไหลลอดล้นปนเสอาเปสีเปิงกับสามเปิงเฮงกับแปดเปิงเขียนลงหาเปิงวิปติตาราสีเปิงเปียสนาตาราเปิง
เจอใน
เสเลหาเจียวหบไลสันตารามาการาโพตารานิปันตาราเมียเสกัมติขาวสาธุสา ธุสา ธุ
เออเด้เป็นนี่เกี่ยว มากันโต๊ะครูบาอาจารย์นี่ครับ มันตามีพัน
เตสปังอปาราทังคามาทเมพันเตมายากตังปุญญังสามินาอนุโมติตาปังสามินากตังปุญญังมายังตาตาปังสาธุสาธุอนุโมทามิวันดามิพันเต
กายกัมมังวจีกัมมังมโนกัมมังสันสิสาสันสิสาทิตาโตสัง อานาคตาโตสังปัสสุปันนาโตสังนานาโตสังสัพพังสัพพะโตสัง
นำข้าว
เอาไว้วัน
อาหังคามามิโวคามามิตาปังสตารโรธรรมวะทันตุทิอายุวันโนสุขังปาลา
สาธุสาธุสาธุ
โอกาสเทวราเอาศีลเนี่ยเอานะมาหน่อย สุนันโตปนโตเทวาสังขายโยฟังโลลามูนาลานาลินต่อยมองทางก่อยสัง ใจกันไว้โอกาสเทวรา อาสุลาอาสุลินต่ำไตนางนาไทยทอละ
นีในหนังสีสีกุรามายมมาลาตาวลาสา
ในหนังสือสิริกุตตาอามาต อันมาใหม่เมื่อนางซ่อนตั้งหลังเมื่อเนอะ อันมาใหม่เมื่อนางซ่อนตั้งหลังเปิดเจียกมันได้เจี๊ยกก็
พุทเทว ราตนรักษายังไม่นิวโกเต
อารามตนรักษายังพระธาตุดอยเวียงแก้วที่นี่เป็นป่าท่านตนรักษายังสนามคำ
ตนยังสายังตาดอยยังที่นี่เป็นปาทานตนรักษายังสนามคำอยู่ในอากาศตนรักษายังพระธาตุพระธาตุเลสีดีตนรักษายัง
อากาศตนรักษายังพระบาทพระธาตุเลเจดีย์ตนรัก ษาสีโบคาลานีทุกเตตนรักษายังเขตไหลแล่แดนนาตนรัก
ตนรักษายังเขตไหลเล่เลนนาตนรักษายัง
เกอาเลแก่นบานตนรักษายังหยาดนำเลสิริเมืองตินนาวาเรลุงคาเลิงมาหลอดปาปาตาจอด
แก่นวานตนรักษายังหยาดน้ำเลสิริเมืองที่มาว่าเรื่องลุงอาเรื่องมาหลอดปัปปาตาสอดเสียงซ้ำดังงอน
ปลายต่ำไตตั้งแต่อาเวจี ภาคกล่าวว่าผมลงกลมลงควางอนันตาแสนโกดจักกาวานหาที่สุดที่เสง
เสียงมาใน
ขออังเจิญสู่เจ้าตั้งหลายจึงจะจนกันมาพิธีพัด
อนุโมทนา
นุโมทนาจมจื่นสาธุยื่นจมบานซึ่งบุญสินกินตานแห่งผู้คา ในตีคากาลาปางวันนี้ยำนี้จึงได้ลา
นี่ยามนี่ก่อนตอนทาวัน
ทำสินห้าว่าเมื่อเดียวกัน มาพร้อมกันอ่ะมายังพันเตพร้อมกัน เสียงแค่ยังบอก อันนี้อันนี้มอยเนาะ
อันนี้ปนแห้งอีกครับปอครับ
อันนี้
เสียงวัวอิน
ฮะ
เสียงวัวอินลูกนั่นนี่ครับ
อันนี้ใจอะไรสิ
ไล่ครับว่าต่างๆ นั่งขายแห้งครับปอครับ
นะนี่ครับ
อ๋อ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ติสรณกัมมนังนิธิตัง ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ อทินนาตานาเวรมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ มุสาวาตาเวรมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ สุราเมรยมัสสปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปตานิสีเลนะสุขติยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลัง วิโสทายเยอปมาเตนะสัมปเตถาปัญจศีลังพุทธปัญญาตังยาวจีวังยาวนิปานังปรมังสุขัง กำในที่ปันป้อนหยาดน้ำโคโลโคต้านขันสุมากาละวะกุสัมกุเปิงนิมนต์มานะโม อยากนำสุดตองผังมันผมนี้ก็อยากเถอกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เนี่ยสาม
กาลนิ
ยะสามภควโต
ยะสเนวะสเสนิวิส
สาธุอนุโมทามิตังโวปัสสะตัสสะทาตาเนนะยังยังอิสิตังปฏิตังตุมากังคิปังคิปะเมวะสามิจันตุ สัพเพปุเรนตุสังฆปาจันโตปนะละโสยถามณิโชติละโสยถายถาภเวจโตจติโกติ
นายันตัง
สัตตาสาสิสุมาตาริโตภวันตุโวติกาปัญโยวิสารโตติปิตกตาเลสุกโตมหาธโน
มานิ
มหาภโกมหายโสมหาปาริวาโลโสปันโนอภิโลโกมัตุสาโล
ริโยสา
เตติยาภานิเทวะเทวติปิกุโลปัจจโย
กิโต
จตุสุจิปิสุสัพพะสมิโยสมิจันตุโวกตังปุญญนาโคตัมโพรัตตัสสะกัมมะเกนะสัพเพเม
โนตุสเป
กิเลสาเวตาลุนาสัมมาราปายิกัมมมัสสุหิเนติกุเรนิปัตตยามกัตติเยวะธรรมเมวะ ปิจปะเอระทนังสัตตานิยตนังลังกาปฏิปาริวาลาภุปะโภคา
วายเยสา
สัมมนาธนาธนาวตาอิติมยาปกตะเทวมนุสานัง ปะ